ผมชื่อนายณภัทร วงษ์เนียม วันนี้ผมจะมา ทำวิธีการถนอมอาหาร โดยการทำปลาแดดเดียวครับ ผมก็ขอข้ามขั้นตอนการขอดเกล็ดและตัดหัวออกนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็คือ แล่ปลาจากแนวสันหลัง ออกเพื่อให้กลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปคือนำปลาที่เราทำเสร็จแล้วมาล้างน้ำให้สะอาดครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปคือนำปลาหมักครับ เอาน้ำปลากับรสดีมาใส่แล้วผสมรวมกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือนำปลามาหมักได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปคือนำปลาที่แช่น้ำปลาไว้แล้ว 5 นาทีนำมาสะเด็ดน้ำปลานะครับ แล้วก็สามารถนำรสต่อไปมาใส่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้คือการนำปลาที่เราหมักไว้เสร็จแล้วนำมาตากแดดจำนวน1แดดนะครับ เมื่อปลาแห้งได้ที่แล้วแล้วก็เก็บใส่ถุงแล้วนำไปแช่เย็นจะอยู่ได้อีกนานเลยครับ